ครับผม คริสมายังไงอ่ะ
คุณนนท์
ไม่เห็นนึกเลยว่าจะเจอคริสวันนี้
เออ
ดีใจจังเลย
ก็ดีใจเหมือนกันน่ะ
เหรอแล้วนี่กลับมาจากเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อวานตอนดึกแล้ว
เหรอ
นี่นั่งกินข้าวด้วยกันก่อนสิ
โอ้แน่นอนสิ
อืม
เดี๋ยวผมนั่งนะครับ
เชิญเถอะ
เออแม่คะ
อืม
แล้วที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ Prissana ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยก็เหงาไปนะสิลูกใครๆเขาก็บ่นถึง Prissana กันทั้งนั้นแหละ
บ้านเงียบเลยรู้มา
อืม
อืมเพราะว่าไม่มีแม่จอมยุ่งอยู่อะสิคะ
อืมจูลีเริ่มก่อนนะ
อ้าวก็ตัวเองเป็นแม่จอมยุ่งอะ
อืมตัวเองแหละ
ตัวเองแหละ
อืม
นี่แล้วทำไมท่านชายไม่เสด็จมาด้วยล่ะจ๊ะ
ส่งงานที่โรงพยาบาลจ้ะเขาโทรมาถามแต่เช้าแล้ว
อ่า
อ๋อ นี่ถ้าเมื่อยนะไปนอนก่อนก็ได้นั่งมากๆเดี๋ยวก็เมื่อยจริงละ
เมื่อไหร่คลอดครับ
เดือนหน้าค่ะ โอ้ยอึดอัดเต็มทีเลยเดี๋ยวนี้เดินไปไหนไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ
ทนลำบากอีกหน่อยเถอะลูกต่อไปก็คงจะสบาย
อืมสบายอะไรกันคะคุณแม่ ที่ค้าเนี่ยกว่าลูกจะโตนะเลี้ยงลูกหูยานนะแน่เลย
โอ้ แต่เราก็ได้เพื่อนนี่จ๊ะก็ดูอย่างแม่นี่สิถ้าไม่มีพวกลูกๆน่ะจะทำยังไงหืม เอออนง แล้วนี่เตรียมข้าวของหรือยังล่ะลูก
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะคุณป้อยช่วยจัดเตรียมให้ค่ะแม่
ดีแล้วล่ะลูกปุบปับไปโรงพยาบาลน่ะจะได้ไม่ลำบาก
อืมค่ะ
อุ้ยตายจริง
อะไร
อะไรอ่ะ โอ้ยนี่
อะไร
ถ้าลูกอนงเกิดมาเนี่ยลูกอนงก็ต้องเรียกพี่ว่าป้าสิโอ้ยป้าสิรีทนฟังไม่ได้โอ้ย
โอ้ตายแล้วสิ
อะไรตายแล้วฉันก็เหมือนกันน่ะ
นี่ โวยวายจริงๆเลย
ฉันก็เป็นป้าเหมือนกันน่ะ
เออด้วยครับ
อุ้ยฟังดูแล้วแก่ที่ลึกเลยนะตายแล้วทำไงดีทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิด นี่เราต้องให้ลูกลูกอนงเนี่ยนะเรียกเราว่าพี่หรือว่าน้าใช่ดีนะโอ้ตายฉลาดจังเลยนี่พี่นึกออกแล้วจ้ะเอาอย่างนี้นะอนงนะพอลูกอนงโตพูดได้นะอนงต้องสอนลูกนะว่าให้เรียกพี่ว่าพี่รู้ไหม
อืม
ใหญ่
สาว
โอ้ตายแล้ว ฉลาดจริงๆเลย
แล้วคุณนนท์น่ะจะให้เรียกว่าอะไรดี
เรียกอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับจะพี่จะน้องจะป้าจะน้าจะปู่อะไรเอาตามสบายครับ
เกินไป พี่ตอนนี้คุณนนท์เขาไม่เดือดร้อนเรื่องแฟนแล้วนะ
โอ้ นี่ก็แสดงว่าหาได้แล้วว่าสินั่นแน่ใครจะใครนี่ไม่เห็นบอกข้าพเจ้าเลย
จะบอกอะไรมีที่ไหนเล่าไปเชื่ออย่าน้อง
ว่าแล้วแม่วนิดาคนสวยนั่นน่ะคุณนนท์เอาไปไว้ที่ไหนล่ะคะ
อืม
แหม ชื่อเพราะซะด้วยนะ วนิดาคนสวย
ตายจริงเอาอีกแล้วน้องฉันเปิ่นอีกแล้วเขาชื่อวนิดาเฉยๆจากคนสวยเนี่ยนะมันเป็นคำชมว่าเขาสวย
อืม อะไรอีก อ๋อเหรอ
เออ
ยันเลย
แหม คุณนนท์นี่ก็ร้ายกาจมากนะ อย่างนี้ทีพี่สาวข้าพเจ้าก็อกหักแล้วสิคุณนนท์นะคุณนนท์มาเป็นพี่เขยเราหน่อยก็ไม่ได้
โอ้ย
โอ้ที อย่าโกรธ Prissana นะ Prissana พูดเล่นน่ะนะ
ไม่มีอะไรนี่แม่คะหนูไปอาบน้ำนะคะ
อืม
โอ้ โห ไม่น่าไปล้อเขาเลย
อืมเดี๋ยวพี่เขาก็คงจะหายโกรธเองละลูก อย่าไปคิดอะไรมากเลย เออนี่ มีจดหมายจากอาวิรัตถึงหนูฉบับหนึ่งแน่ เดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วแม่จะไปหยิบให้นะ
แล้วค่ะแม่
อาดีใจมากที่ชีวิตแต่งงานของพริส มีความสุขราบรื่นดี ท่านชายพจน์เป็นคนดีมาก ส่วนอาตอนนี้ก็มีความสุขดีพอประมาณ ตามประสาคนที่ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่พริสไม่ต้องห่วงอาหรอกนะ อาดูแลตัวเองได้ เออพริสคงจำโกศลได้สินะ ก็ยังคงโสดเหมือนเดิมนั่นแหละ เดือนหน้าเนี่ยโกศลเขาจะย้ายเข้ากรุงเทพแล้ว และอาฝากของมากับเขามากมายทีเดียวพริสคอยรับที่บ้านด้วยกันแล้วกันนะ อ้อ และช่วยรับรองโกศลบ้างนะหลานรัก คิดถึงเสมอ อา
เป็นยังไงลูก ทำหน้าเศร้าเชียว นี่อาวิรัตเขามีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าหรอกค่ะแม่ อาบอกว่าอาสบายดีค่ะ แต่ Prissana รู้ค่ะ ว่าไม่จริง อาคงจะเหงานะคะที่จะต้องอยู่คนเดียว Prissana ว่า ถ้าอามีคนรักสักคนหนึ่ง ก็คงจะดีนะคะแม่ จะได้ไม่ต้องอยู่เป็นโสดอย่างคุณโกศล
คนเรานะลูก ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เขาก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ
ใช่เหรอคะแม่อืม อืม ดูอย่างซีรีสิคะ แม่คะ
อืม
Prissana นึกออกแล้วค่ะ ว่าจะหาพระเอกให้ซีรีได้ที่ไหน ไม่งั้นเนี่ย Prissana ไม่แนะนำให้หรอก รับรองว่าจะไม่เหมือนไอ้ผีทะเลนั่นหรอก
ใครอะผีทะเล
อืมแค่นี้ก็ทำเป็นลืม ก็ในสม่ำเสมอเราจำไม่ได้เหรอ คนอะไรกันนี้ แค่พูดชื่อแค่นี้ยังเกลียดขี้หน้า ผีทะเล
ช่างเถอะนะ แหม เรื่องมันก็แล้วไปแล้วอ่ะ
อืม โอ้ย เฮ้ยอนง อะไรปวดท้องจะคลอดแล้วเหรอ
ไม่หรอกมันยอกยอกอ่ะ สงสัยจะนั่งนานเกินไป
ถ้าอย่างนั้น Prissana ว่านอนพักก่อนดีกว่านะ นี่บอกแล้วว่าไม่ต้องไปเย็บให้ไปซื้อสำเร็จรูปเอาก็ได้ เออ
แหม ซื้อกับทำอ่ะมันเหมือนกันที่ไหนล่ะ
ไปใช่นะ
Prissana ก็ โอ้
อืม
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้คนนี้จะไม่มาอีกอ่ะ
เดี๋ยวคงจะมามั้งนี่ถ้างั้นเดี๋ยว Prissana ไปโทรตามให้ที่สโมสรเอาไหม
ไม่ต้องหรอก
ถ้างั้นทำไงดีอ่ะ โอ๊ย นี่อนง นี่ถ้าถ้าปวดมากไปโรงพยาบาลกันเอามะ
คงไม่เป็นไรหรอกโอ้ หมอบอกว่าจะคลอดมะรืนนี้เนี่ยใช่ไหม แต่
เฮ้ย เฮ้ยอนงอนงทำใจดีไว้นะ ป้าใจ ป้าใจ ในสอนมาดูอนงหน่อยแล้วป้าใจอนงจะคลอดลูกแล้ว ในสอนเตรียมรถนะ ป้าใจมาช่วยดูอนงหน่อยแล้ว ในสอนเตรียมรถออกนะ
Prissana อันอันดงเป็นยังไงบ้างอะ
Prissana ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเข้าไปตั้งนานแล้วยังไม่ออกมาเลย
เอ๊ะ กำหนดคลอดมาเลยทำไมเป็นวันนี้อ่ะ สงสัยจะขี้เกียจอยู่ในท้องนานมั้งก็เลยรีบออกมาดูโลกเลยไง ใช่ <laughs> ไหม เดี๋ยวสิ โถ่ ทำไมไม่มีอารมณ์ขันกันสักบ้างเลย
แล้วแล้วนี่ท่านพจน์ไปไหนอะทรงทราบหรือยัง
Prissana ให้เด็กไปตามแล้วท่านกำลังผ่าตัดนะเดี๋ยวคงมา
โอ้ย ทำไมยังไม่ออกมาอีกนะ Prissana รู้ว่ารู้ว่านงจะ
บ้านะประวิตรที่อะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่แกพูดอะไรบ้าๆไม่เป็นมงคลเลย
ก็ ก็คนมันกลัวนี่หว่าโอ้ย แกรู้ไหมว่าออกลูกมันเสี่ยงจะตายไป ดีนะที่เราไม่ต้องเป็นคนท้องอ่ะ
ใจเย็นๆนะอนงไม่เป็นอะไรหรอก
เฮ้ยนี่ไง Prissana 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 เออคลอดหรือยังอ่ะตายสงสัยจะรอป้าเอ้ยไม่ใช่รอพี่
แล้วแม่
คุณศักดิ์ไปรับอยู่ประเดี๋ยวก็คงมาหรอก
อืม
คุณตะโกนมานานแล้วเหรอคะ
นั่งรอกันสิครับเดี๋ยวจะเมื่อย
โอ้ยตายแล้วไม่รู้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะเนี่ยนะอุ้ยแล้วน่าจะเหมือนใครก็ไม่รู้สิ
ขอให้หน้าเหมือนแม่เขาไว้ละดีนะฮะจะได้เป็นบุญของเด็กมัน <laughs> ไอ้บ้า
โถ่ไว้ทำไมยังไม่ออกอีกนะ
เฮ้ยประวิตรค่อยๆสิที่โรงพยาบาลนะ
ใจเย็นๆหน่อยสิคะจะเป็นพ่อคนแล้วนะ
อืมโวยวายจริงๆ
มาแล้วครับ
เป็นยังไงคะผู้หญิงผู้ชาย
ภรรยาผมปลอดภัยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ฟังผมนิดนึงนะฮะเอ่อทั้งแม่และเด็กปลอดภัยดีครับ
แล้ว แล้วลูกของผมนะ
ก็เป็นผู้ชายซะด้วย ผมขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับยอดยอดเยี่ยมเยี่ยม ยินดีด้วยเพื่อน
ลูกชาย ประวิตรได้เป็นพ่อคนแล้ว ลูกชายด้วย เห็นฝีมือประวิตรไหมล่ะเนี่ยฮะ ลูกชายชัยโย ชัยโย ลูกชายแล้วเว้ย ชัยโย เห็นไหมได้ลูกชายแล้วด้วยทุกคนเป็นไงบ้างฮะเห็นฝีมือไหม